เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ย เปลี่ยนในสุพนันสุพนันเปิดให้ยิมยิมยิมเปิดอีกทีหนึ่งข้ามมาแล้วบอลเลย ถ้ารัฐบาลนั่งบอกซอฟต์พาวเวอร์ไอห่าการดูท่าเรือนะแม่งคือโคตรซอฟต์พาวเวอร์เลยวันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าบุรีรัมย์โคตรน่าสงสารคู่รักกลุ่มครอบครัวผู้หญิงมาทั้งหมดใครที่บอกว่าบอลไทยไปมวยโลกนี่คือ fuck you เลยอ่ะแบบ shut up มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมานานแล้วอ่ะ สวัสดีครับมืดมืด สวัสดีกันแบบมืดๆเลยนะครับผมแฮก อิศราเท้าความให้นิดนึงผมชอบฟุตบอลผมชอบท่าเรือผมเชียร์ท่าเรือ วันนี้ท่าเรือแม่งเตะกับบุรีรัมย์โคตรบิ๊กแมตช์ก็มาทำคอนเทนต์ที่สยามแล้วก็มาคิดว่าสยามมาได้ทุกวันแต่ว่าท่าเรือบุรีรัมย์มันไม่มีได้ทุกวันเนี่ยก็เลยแบบเขียนไปในกลุ่มลับท่าเรือว่ามีบัตรหรือเปล่าก็ไปได้บัตร Ghost Ticket มา2ใบ เราก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวค่อยมาสยามดีกว่าแล้วดูบอลดูท่าเรือดีกว่าบิ๊กแมตช์นี้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้แต่วันนี้ผมคิดว่า โอกาสเยอะนะพอมีโค้ชอ้นแล้วรู้สึกใจชื้นขึ้นเยอะทรงมันจะดีขึ้นหลังมันจะแน่นขึ้นชารีคราฟก็ ขับรถไปวันนี้เพราะว่าสนามแพทความจริงอ่ะนั่งรถไฟฟ้าไปก็ง่ายแต่ว่าขับรถไปก็ไม่ยากแล้วเรามีที่จอดรับนะครับอันนี้ก็เลยเรียกว่ารีวิวดูบอลไทยไปเลยนะเรียกว่าไงดีรีวิวดูบอลไทยไงก็คือไปดูบอลเราเปรียบเสมือนท่าเรือกับทีมอะไรได้มั้งวะถ้าเป็นอังกฤษอ่ะผมอ่ะความจริงอะท่าเรือผมว่าเปรียบเสมือนให้เหมือนเวสต์แฮมนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะ1 2สี เชลซีมีสีเดียวไง ก็คือสีน้ำเงินใช่ป่ะ ทีมสีเดียวมันไม่มีประเทศไทยอ่ะ ชลบุรีอ่ะเชลซีแต่ว่ามันก็อยู่คนละไม่ใช่ทีมเมืองหลวงผมว่าเปรียบท่าเรือเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วผมก็เชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วย ที่ผมเชียร์ท่าเรือเนี่ยเหตุผลก็คือเพราะว่า ผมอะชอบความมัน ของกองเชียร์แล้วก็ ความเป็น local จริงๆในความเป็นท้องถิ่นนิยมของท่าเรือมากๆก็คือคนแฟนส่วนใหญ่นะ 70-80% ตอนนี้ก็คือคนการท่าคนที่ทำงานท่าเรือคนที่อยู่ที่คลองเตย ตรงนั้นหมดเลยแล้วก็ แฟนบอลฝรั่งเยอะมากก็คือผมไปดูท่าเรือเนี่ยก็คือไปเจอเพื่อนๆชาวต่างชาติเนาะผมก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเอมม่าเป็นคนแคนาดาเป็นคุณครูสอนภาษาไม่ใช่สอนภาษาดิเอมม่าสอนโรงเรียนอนุบาลอะคีตา kindergarten อะ แล้วก็ไปดูกันนะมีความสุขสนุกเลยอยู่วันนี้ได้บัตรโซน C ก็คือโซนที่ฝั่งตรงข้ามฝั่งประธานเนาะฝั่งที่มีหลังคาปกติจะไปซื้อบัตรราคาถูกสุดแล้วก็ไปอยู่ฝั่งเอาอุลต้าเพราะอุลต้าแม่งเชียร์มันผมเป็นโกฝั่งตรงข้ามนี่คือผมอยู่ไม่สุขอะถ้าผมแบบไปเตะกับท่าเรือแม่งแบบตอนนี้เราว่าอย่า เรารีบเปิดเหรอเรารีบเปิดกล้องเหรอแล้วมันยังลงไม่ถึงเลยจะอ้วกแล้วเนี่ย <laughs> ทำไปด้วยพูดไปด้วยเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเดี๋ยวเราขับไปเฟี้ยวๆตอนนี้ก็คือถึงหน้าสนามแล้วนะเป็นแมตช์ระหว่างท่าเรือ FC ทีมโปรดของผมกับบุรีรัมย์นะครับทีมยักษ์ใหญ่เขาเรียกว่าอะไรแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยแล้วกันสุขุมวิทสาทรมันมีทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่เป็นทีมที่ local มากๆคือแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ย่านนี้เยอะมากคือแฟนบอลคลองเตยเนี่ยเยอะท่าเรือกับบุรีรัมย์เตะที่แพทมันเตะแค่ปีละครั้งอะไรอยากให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยว่าแบบ มันยิ่งใหญ่อ่ะอาจจะจอดฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วขอเดินข้ามมาเพราะไม่งั้นมันจะไม่ทันไอ้น้องคนนั้นแล้ววะก็คืออันนี้มันอยู่ใน part ของ การกิจกรรมแล้วกันว่าอยู่กรุงเทพมันมีอะไรทำบ้างเราหากิจกรรมทำกันอยู่ ใครที่มาท่าเรือนะครับ ส่วนมากก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะเฮงชุนเสงแต่ขอแนะนำนะวัน match day ไม่ได้กินหรอกครับถ้าไม่ได้มาต่อคิวอ่ะเพราะว่าคนมันเยอะเฮงชุนเสงก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย มีที่จอดให้ผมบ้างไหมจอดตรงไหนดีอ่ะ จัดที่จอดให้ผมหน่อยครับก็คือผมอาจจะมีเสื้อท่าเรือติดตัวไว้เสมอเหมือนพกยูโรเลยแต่ตอนวันนี้มีตัว 2019 เนาะ FA Cup นัดชิงที่ชนะลัดลีชอบคิดว่าเสื้อตัวใหญ่เอาจริงผมว่าตัวใหญ่ไป เราไปบุกท่าเรือดีกว่า ถ้าชนะผมจ่ายค่าที่จอดรถให้เพิ่มเลย ถ้าชนะผมจ่ายเพิ่มให้อีก50จริง ผมให้อีก100ดีกว่าถ้าชนะผมให้อีก100เลยเสียตังค์นิดนึงก็ไม่เป็นไรก็เป็นการช่วยชุมชนผมกำลังเดินข้ามไปแล้วครับจะถึงแล้วเมื่อกี้มันหาที่จอดรถไม่ได้ติดต่อน้องในเพจมาเพราะว่าบัตรวันนี้มันหมดเยอะมากก็รู้สึกดีนะผมชอบนะในการมีตั๋วผีอ่ะเป็นบัตรโซน C เป็นโซนที่ดีมากๆนะครับก็คือโซนฝั่งนี้เลยกล้องแพนไปเนี่ยเห็นเลยเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนที่เราไปอยู่ก็คือสิงห์พันดุโซน C นะครับเป็นแก๊งเชียร์ของเขาแต่ปกติอ่ะผมไม่เชียร์ผมเชียร์ฝั่งอุลต้าเดี๋ยวไปเอาบัตรก่อนเอาบัตรเสร็จแล้วเราจะออกมากินเนื้อย่างวันนี้น่าจะธุรกิจน่าจะดีกันทุกคนผมดีใจมากแล้วก็ท่าเรือส่งไปดูฝรั่งมีฝรั่งเยอะมีกองเชียร์ต่างชาติเยอะมากแล้วบรรยากาศมันก็สนุกแล้วกองเชียร์ต่างชาติมันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งตอนนี้ผมไม่อยากทำให้ที่เนี่ยเป็น destination ของการเป็นนักท่องเที่ยวได้เอาจริงๆถ้ารัฐบาลนั่งบอก soft power ไอ้ห่าการดูท่าเรือนะแม่งคือโคตร soft power เลยเพราะว่าฝรั่งอ่ะเขามีความเป็น localize อยู่แล้ว และเขาชอบในการสนับสนุนทีม local ถ้าไม่ได้เขาผมไม่ได้ดู บัตรหมดตั้งแต่กี่โมงวันนี้
บ่ายโมงครับผม
นะท่าเรือมันจะมีความ hype อยู่อย่างหนึ่งเนาะบัตรเนี่ยมันต้องมาซื้อด้วยที่นี่ถ้าไม่ซื้อที่เนี่ยไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูอดดู
อันนี้คือความคลาสสิกซึ่งผมชอบนะและบางมุมผมก็มองว่ายากแต่ว่ามันก็เป็นการทำให้คนมันมาครึกครื้นตั้งแต่เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยงเลย
เขาก็ได้ซื้อขนมซื้ออะไรกินเรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับนะ 3-2 ทาเดลี่ยิงนาที98นี่เราได้บัตรมาแล้วนะครับ
ท่าเรือนะใช่ไหม ที่พี่5 4 3 2
5 4 3 2 1 เราได้บัตรมาแล้วนะครับเนี่ยโซนของเราก็อยู่บนหัวเนี่ยเห็นปะพี่ๆพวกนี้นี่คือโซน C มันเป็นบัตรแบบ festival ก็คือนั่งตรงไหนก็ได้ว่างไหนก็นั่งนั้นแต่โซน C ไม่ค่อยนั่งสำนักยืน อันนี้ก็พัดเชียร์พัดเชียร์มีมาครบ อันนี้มีครบเลยวันนี้อุปกรณ์เชียร์ดีมากกล้องยกสูงก็จะเห็นแล้วว่าแบบว่าเนี่ยอันนี้คือท่าเรือของแท้ก็คือทุกคนก็จะมากันอยู่ตรงหลังโซน C มาอัดน้ำเก๊กฮวยกัน มาดื่ม แล้วก็มาสังสรรค์ มันเหมือนเป็นที่สังสรรค์ของพวกเขาเลยแหละ เพราะว่า ฟุตบอลเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งรวมใจแล้วกันของคนที่อยู่ในละแวกนั้นและอยู่ในชุมชนนั้นนะผมว่ามันเจ๋ง ผมว่าท่าเรือชนะเรื่องนี้ แล้วก็ทุกคนก็ใส่เสื้อแสดน้ำเงินไม่เคยกลัวใครมาทั้งก๊กเท่ครับ คนหนุ่มหล่อสาวสวยก็มากันเยอะ ถ้ามีโอกาสอาจจะได้สัมภาษณ์บางคน ไปถามฝรั่งถามคนเท่ๆว่าเขามาดูท่าเรือทำไม ดูเพราะอะไร ร้านส่วนใหญ่มันก็เป็นร้านลูกชิ้น แล้วก็เครื่องดื่มสองอย่างขายหลักๆ ของทอดส่วนใหญ่ แต่ว่ามันจะมีร้านเนื้อย่างเว้ยผมชอบกินมาก ร้านเนื้อย่างผมไปไหนแล้วอะ ยังเหลือ ผมหยิบเลยผมเอาเลย ผมกินเลย ผมเหมาผมกินไม่ได้ครับคนเดียวอะ ผมซื้อแค่ไม้เดียวผมกินเอาคอนเทนต์ Where are you from ครับถามได้ไหมความมาจากญี่ปุ่นเหรอครับอ๋อมาเชียร์ท่าเรือมาบ่อยไหมครับ ตอนอ๋อทุกเกมเลยเหรอ เมื่อก่อนมีซารุตะใช่ป่ะซารุตะอยู่บีจีป่ะ ซารุตะ สู้ๆครับวันนี้เราจะชนะ ท่าเรือวันนี้มีโนมุระก็คือเราก็เลยมีคนญี่ปุ่นอยู่ อย่างที่บอก มันก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง ตอนนี้คนก็ทยอยเข้าสนามแล้ว ก็คือวันนี้ มาดูบอลพูดเปิดแล้วนะท่าเรือเจอกับบุรีรัมย์ก็คือ2บิ๊กแมตช์แบบเป็นแบบบิ๊กแมตช์ใหญ่ๆเลย เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ แล้วว่าเอาจริงๆ ผมไม่ได้อยาก concentrate กับกีฬา ผมอยากให้ทุกคน concentrate กับบรรยากาศมากกว่า อันเนี้ยมันก็คืออีเวนต์อีกหนึ่งอีเวนต์ที่ create คนดูได้อย่างน้อยอ่ะหนึ่งอีเวนต์เนี่ยคนจะมาดูอยู่ทั้งหมดประมาณ 7,000 คน ซึ่งถือว่าถ้าเรียกว่าเป็นอีเวนต์แบบมอเตอร์โชว์คอนเสิร์ตนี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่มากๆนะ ผมว่าความจริงคนมาได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าสนามแม่งจุได้แค่ 6,000 ไง มันก็เลยมาได้แค่นี้ แต่ถ้าผมว่าสนาม10,000อ่ะก็มาถึงสนาม 15,000ก็มาถึง match day อย่างเงี้ย ถ้ายิ่งเจอบุรีรัมย์ทีมแชมป์เก่าทีมใหญ่อะรับรองบิ๊กแมตช์อย่างเงี้ยคนเยอะ ทุกคนก็มานะ คนในวงการฟุตบอลเมื่อกี้ที่เดินผ่านเห็นเยอะมาก เพราะฉะนั้นรู้ไว้แค่ว่าบุรีรัมย์ทีมแชมป์เก่ามาเยือนมาจากบุรีรัมย์เลยมาเยือนท่าเรือ FC ทีมที่ดีที่สุดในกรุงเทพ อันนี้นี่เป็นกิมมิคใช่ไหม
เป็นกิมมิคค่ะกลยุทธ์ทางการตลาด
ซึ่งมันได้ดีมาก ๆ เลย อย่างน้อยก็
ใช่จะหมดแล้วด้วย
ขายผมได้ ผมเดินมาเลยเนี่ยตอนแรกไม่เอาครับ แต่ว่าเพราะว่าการ character ของคุณ
ต้องเอาเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กๆชอบสไปเดอร์แมนค่ะ
ผม ใช่ผมขอแก้วหนึ่ง ครับ ผมไม่เอาพลาสติกได้ไหมครับ ผมรักโลกครับ
ปังมากมาเชียร์ท่าเรือใช่ไหมคะเนี่ย
ท่าเรือ till I die ครับจะทานเราเลย เอาจริงๆน้องเขาสวยกว่าเยอะเลย อันนี้เรียกว่าน้ำลำไยสไปเดอร์แมนนะครับ
เดี๋ยวรอดูเลยนะคะว่า Week หน้าเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหน ไม่ซ้ำแน่นอน
ก็อิ่มอร่อยได้ที่หน้าสนาม น้ำลำไย1แก้ว แล้วก็เนื้อย่าง2ไม้ จบข้าวเหนียวซองหนึ่งสมมติว่าถ้าทีมสโมสรท่าเรือมีคนบราซิลมาเตะอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนแบบบราซิลที่เป็นนางแบบนี้มาทำงานที่ประเทศไทยตามมาดู แต่ที่เหนียวกว่าจริงๆมันคือเกาหลีกับญี่ปุ่นคือถ้ามีนักเตะเกาหลีอยู่นักเตะญี่ปุ่นอยู่อ่ะก็จะมีแฟนๆที่เป็นชนชาติเดียวกันอ่ะเขาสนับสนุนคนประเทศเดียวกันมาดูอย่างวันนี้อย่างที่บอกเจอคนในร้านโนบุระเนาะตอนซื้อเนื้อซึ่งมาเยอะส่วนฝรั่งอ่ะมาเสมอเดี๋ยววันนี้เราพารีบเข้าสนามเลยเพราะบรรยากาศมันดีมากตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันที่สนามก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงของานก่อน
เริ่มเกมแล้วนะครับน่าจะต้องขึ้นไปนั่งข้างบนกันนะเพราะฝั่งนี้น่าเต็มหมดแล้วนักบอลก็ลงสนามแล้วเดี๋ยวมาเต็มมากฝั่งนี้ก็เต็มมุนต้าก็เต็มทุกคนนั่งกันหมดเลยบรรยากาศสุดยอด บรูไน You guys from Brunei? Oh.
I'm from Thailand.
เป็นคนออกเป็นคนบรูไนเหรอขอบคุณที่เชียร์ท่าเรือครับ The best team of the country อ๋อนี่คือเพื่อนเหรอครับ ตอนนี้เริ่มเกมแล้วแต่จริงๆแล้วบรรยากาศมันดีมากๆเพราะวันนี้คือเต็มจริงๆน่าจะโซเอาบัตร แล้วก็แม่งแน่น แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะยืนดูแล้วก็เดี๋ยวเราดูเกมกันไปก่อนก็อย่างที่บอกผมว่าบรรยากาศไม่ต้องดูผมเยอะบรรยากาศในสนามไม่อยากให้ทุกคนได้เห็นอยากให้แพนไปที่แบบบรรยากาศสนามมันไม่ได้มีแต่ จะพูดยังไงอันนี้คือวัยรุ่น hardcore อย่างเงี้ย hardcore อยู่หลังโกลเขาเลือกที่อยู่แล้วถ้าเป็นครอบครัวมากๆครอบครัวอยู่ฝั่งนู้นกล้อง pan ไปดูก็ได้อันนี้คือครอบครัวแล้วความตลกก็คือทุกครั้งที่ขับผ่านอ่ะขับผ่าน ทุกครั้งที่ขับผ่านทางด่วนอ่ะมันจะเป็นทางด่วนคลองเตยข้างหลังอ่ะแม่งก็จะมองเห็นสนามฟุตบอล PAT Stadium สวยมากคือสนามเป็นสนามที่สวยพอๆสนามเมืองทองผมชอบมากเล็กๆไม่ต้องใหญ่ ส่วนฝั่งนี้เป็นแบบโซนซีแฟนบอลแบบส่วนมากจะเป็นเก่าแก่ผมชอบบอลแต่ว่าคนไม่ชอบบอลก็สนุกได้นะ บรรยากาศมันดีก็มาดูมาถ่ายเซลฟี่มาเอาแบบ IG Story ได้ บรรยากาศดูก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน สุดยอดนะ แต่ว่าโซนซีอ่ะ บางทีอ่ะก็เงียบไปหน่อยนะ ศาสลักนะอย่าให้ไปนะโอ้โห โดนไปแล้ว1-0อ่ะน่าเป็นในอาร์มนะใช่ป่ะเมื่อกี้นะดูแล้ว อาร์มยิงก็คือ ผมมองว่าเควินตัวตัวกับศาสลักเมื่อกี้ทำได้ไม่ดีเลย อาจจะต้องมีตัวรองอ่ะหรือไม่ก็ต้องเข้าใกล้กว่านี้ถ้าปล่อยให้เขาหันหน้าได้แล้วอ่ะผมว่า ก็เมื่ออาร์มมันเป็นร่องสองไงทุกคนไปรอร่องแรกกันหมด ไม่เป็นไร 1-0 วันนี้ผมทายไว้ 3-2 เดี๋ยวต้องรอเขาเรียกว่า turning point แล้วยัง อ้าว โอ้ยสมพร เล่นเหมือนไม่ได้เอาใจมาบุรีรัมย์ยังไม่ได้พุชเลย เอาจริงขอพูดหน่อยอิน
เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไร 2-0 พี่อุ้มยิง power play มา เมื่อกี้นี้ ดู VAR อาจจะโชคดีนี่15 ทีโดน2ลูกนี่คือแบบไอเชี่ยคนเต็มสนามเลยความจริงแม่งต้องคึกดี ไงคนบูไนเมืองทองเมื่อวานนี้
นิดหน่อย เพราะว่านิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ
แม่แฟนแกชื่อนิดหน่อย
อันนี้พวกคุณควรทำ TikTok นะคุณจะต้องดังมากๆเลยจริงๆก็คือ
ผม
เขา
ไปตาม
ผมขอชื่อนี้ผมขอตั้งชื่อให้เข้าสนามบอลไปดูบอลเปล่าเล่นมุก จริงๆ ได้ปะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อกี้ไม่ได้ประตู ตอนนี้ก็เหลือสกอร์ 1-0 นะเมื่อกี้ VAR ไม่ให้ประตูบุรีรัมย์เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราอยู่สดมันไม่ได้เห็นเหตุผลแต่ผมอาจจะมองว่ายกขาสูง เพราะมันเคลียร์ออกมาแล้วมันโดนสวนเข้าไปอ่ะแต่ว่าผมไม่ว่าล้ำหน้านะ แต่เดี๋ยวให้ ตอนไฮไลท์เป็นตัวบอกแล้วกันว่ามันเกิดจากอะไรแต่ในปัจจุบันนี้คือ reborn ละได้เกิดใหม่อีกรอบนึงแล้วอะเหลือแค่ลูกเดียวเอาให้ได้ คนแม่งชอบทักผมเป็นพี่ฟอร์ดเรนเจอร์เว้ยเพราะว่าเสียงผมใหญ่ แล้วผมก็จะเริ่มตีเนียนแล้วแบบความจริงผมไม่ใช่ content creator ด้วยซ้ำผมเป็น nobody อะแต่ว่าผมจะเริ่มตีเนียนแล้วว่าผมเป็น content creator แล้วสวมรอยเป็นพี่กิตฟอร์ดเรนเจอร์อะพี่กิตอะพี่กิตโทนอะ เดี๋ยวผมจะสวมตัวเองเป็นพี่กริตโทน ตอนนี้เดี๋ยวพากบอลไปด้วยตอนนี้ท่าเรือได้ทุ่ม จะทุ่มโดย สุพนันท์บุรีรัตน์ สุพนันท์ทุ่มให้ยิมวรชิตกลับคืนให้สุพนันท์ไปให้ยิมเปิดอีกทีหนึ่งข้ามมาแล้ววัดเลย มันต้องอย่างนี้ สุดยอด เฮ้ยท่าเรือเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยได้เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ บดินทร์ยิงยังสวยเมื่อกี้เขาทำมันดีมาก ตอนนี้นาทีที่ผมดูบอลไม่อ่านไม่พากเลย ตอนนี้นาทีที่22ท่าเรือตีเสมอ 1-1 จากบดินทร์ผาลาเปิดให้ยิมโยนข้ามบดินทร์แม่งโคตรสวยวันเล่ไปตามหาดูเอาในออนไลน์ได้เห็นอยู่แล้ว ไม่ฟาวเฮ้ย ดูบอลมันต้องดูอย่างนี้มันต้องให้ได้อารมณ์ร่วมมันต้องให้รู้สึก ประกรณ์ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ประกรณ์กลับมาเล่นดี ดีขึ้นเลยอ่ะเพราะว่ายุคไอ้7 assist 7ลูกตั้งแต่แบบประมาณ10แมตช์แรกนี่คือดีมากเปิดลงหัวฟรีคิกเข้าหัวอะไรดีหมดเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าบอลไปอยู่ที่สมพรเยอะเมื่อกี้ไปคุยกับเขามาอย่างที่บอกกับผมมันดูฟุตบอลอ่ะผมไม่ได้ concentrate ไอเหตุการณ์ในสนามสักเท่าไหร่ผมว่าบรรยากาศรอบข้างอ่ะมันทำให้ฟุตบอลเป็นอีเวนต์แล้วกันที่สนุกแล้วกันกลุ่มคนข้างหลังผมมาจากนราธิวาสเขาก็มาดูฟุตบอลแล้วเขารู้จักนักฟุตบอลแบบเยอะมากดีมากก็มานั่งไล่ดูแบบมาดูเมืองทองดูบุรีรัมย์เพราะว่ามันมีปัตตานีอาร์มก็อยู่ปัตตานีใช่ไหมล่ะเขาก็จะมาเชียร์คนใต้บ้านเขากัน อาริปอจีก็เคยอยู่ท่าเรือก็มาเชียร์เบอร์33นะเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นที่ซื้อมาปีนี้มาจากลีกยุโรปเลยแต่เป็นลีกรองนะเล่นพวกลีกเซอร์เบียลีกสโลวาเกียบอสเนียเล่นมาเยอะมากเล่นมาแบบเกือบ10 ปี ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ30หรือ30แล้วก็ไม่รู้แต่ว่าผมว่าเป็นนักเตะที่แม่งคุ้มที่สุด ลูกแข่งฤดูกาลเลยลูกนี้จบสวย สุดตีนสวยไหมสวยไหม ลูกนี้สวยที่สุด ลูกนี้สวยที่สุดในฤดูกาลสกอร์ตอนนี้บุรีรัมย์ตามท่าเรืออยู่บุรีรัมย์ท่าเรือนำ2-1สนุกมากไม่คิดว่าท่าเรือจะนำเลยจากการเล่นตอนเริ่มต้น15ทีแรกแล้วตอนนี้เล่นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใจมันมาแล้ว ที่บอกโนบุระเบอร์33กล้องดูเขาได้นะเขาอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยเบอร์33เป็นเพื่อนโซนก้า MVP ของฤดูกาลนี้ไปแล้วเพิ่งเล่นแค่15แมตช์จะไม่ถึง15แมตช์ก็เล่นดีมากเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่เหนียวและแม่งยิงได้ด้วย เฮ้ยฟุตบอลสนุกกว่าที่ทุกคนคิดนะมาดูฟุตบอลกันเยอะๆแล้วก็ใกล้ที่ไหนดูที่นั่นมันสามารถ create ความมันได้ด้วยคนกันเองอะไรอย่างเงี้ย ท่าเรือ2บุรีรัมย์1แล้วอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปจนจบ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งลงไป เอาฟาวสวย ให้เหลืองไปเลยยอมฟาว แฮมิลตันกำลังจะลงมานะครับเมื่อกี้ได้คุยกับพ่อน้องคนหนึ่งเป็นฝรั่ง เรียนอยู่ที่ Prep ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แฮมิลตันเหมือนกันเจสสิก้าถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วตอนนี้แฮมิลตันก็ลงมาแล้วซึ่งแฮมิลตันลงมาเมื่อไหร่เท่ากับว่าบุรีรัมย์2คนขึ้นไม่ได้โดนค้ำไม่รอด บุรีรัมย์น่าจะบุกเป็นพายุเลย แต่ว่าเรามีแฮมิลตันเป็นได้ทั้งกองหลังและกองหน้านะตัวสูงมากก็คือช่วยค้ำได้เยอะ มันไม่ได้เป็นลูกหลุด 100% หรอกตามหลักมันคือใบแดงตรงแต่ว่ายังไงก็เหลืองซึ่งดิออนคูได้ใบเหลืองมาแล้วเอาจริงบอล ตอนแรกเราอยากมาดูบอลแบบสนุกสนุกนะเว้ยแต่พอมาเจอฟุตบอลอย่างเงี้ย มันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยแม่งถึงดูบอลอังกฤษ เพราะว่าเอาจริงแม่งหาความเท่าเทียมไม่ได้เลยอะ ลูกเนี้ยเอาจริงๆพูดแบบไม่น่าเกลียดไม่ได้เพราะเป็นแฟนท่าเรือยังไงก็ต้องเหลือง2แล้วก็แดงมา เดี๋ยวรอดูลูกนี้ไอโดมยิง
โดมยิงเสียบสามเหลี่ยมเจียเมเปิดสวย Fuck you! Fuck you กรรมการ Come on! Fuck you กรรมการไปเลย ไม่ทำอย่างนี้ สมใจอยากอาจจะไม่ใช่ทาราลียิงลูกสุดท้ายแต่ว่าแฮมิลตันยิงท่าเรือเว้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบแล้วนะผมจะเชียร์บอลให้มันมีคุณภาพ ด่าแต่ว่าไม่ใช้คำหยาบด่าเมื่อกี้ใช้คำหยาบไปหน่อยขอโทษที แม่งมีอินฟลูเอนเซอร์เยอะมากสายฟุตบอลทุกคนแม่งมีทีมเชียร์หมดแต่ไม่มีใครเชียร์ท่าเรือเลยผมอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนแรกที่เชียร์ท่าเรือเว้ยท่าเรือคุณมีกระบอกเสียงแล้วก็ควรมีใครก็ตามที่สามารถพูดถึงพวกเขา ในด้านที่เป็นกองเชียร์เล่นดีก็ชมเล่นแย่ก็ต้องตักเตือนแล้วก็บ่นแล้วก็เปิดเข้ามา แฮมิลตัน 4-1ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้ วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าบุรีรัมย์โคตรน่าสงสารไม่เคยสงสารบุรีรัมย์เท่าวันนี้มาก่อน น่าจะทานหนึ่งบุรีรัมย์ วันนี้เล่นดีทุกคน ชาลีครับนี่คือกลายเป็นคนใหม่ไปเลยตั้งแต่มีโค้ชอ้นเนี่ย โอ้ยเสียงแอบกลับมาดูแบบชิวๆก็คือวันนี้ท่าเรือจบเกมชนะ 4-1 10-1 ได้ประตูบุรีรัมย์ได้ประตูนำไปก่อนจากไอ้อาร์มนะสุภโชค สุภชัย แล้วก็ท่าเรือมาตีเสมอได้ จากโดมประเด็นถารายิงดีมากแล้วครึ่งหลังไอ้ โนเบรุเมื่อก่อนเราเรียกเขาโนบุระตลอดเลยแต่เขาคือโนเบรุเมื่อกี้ได้คุยกับครอบครัวเห็นใน footage นะครอบครัวชาวญี่ปุ่นสัมภาษณ์เขาแต่เสียงไม่ออกก็คือเขามาเชียร์โนเบรุมีพัดมีอะไรทุกอย่างมาครอบครัวพ่อแม่ลูก2คนเจอคนฝรั่งเศสก็ชอบเซฟมากบอกเซฟเบอร์4เล่นดีมากแฟนบอลหลากหลายจริงๆฟุตบอลท่าเรือแฟนบอลหลากหลายมากแล้วก็มีไม่ได้มีแค่กลุ่มคนชายฉกรรจ์อ่ะมันคือกลุ่มคู่รักกลุ่มครอบครัวผู้หญิงมาทั้งหมดใครที่บอกว่าบอลไทยไปมวยโลกนี่คือ fuck you เลยอ่ะแบบ shut up มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมานานแล้วอ่ะถ้าพูดตรงๆแล้วอ่ะมันคือที่ที่คุณก็คือเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำอยากฝากฟุตบอลนะฟุตบอลไทยลีกแหละก็คือให้มันเป็นอีเวนต์ในใจของทุกคน เป็นที่ใหม่มันอาจจะไม่ได้เย็นเท่า shopping mall แต่ว่ามันก็เป็นที่ที่ทำมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอีเวนต์แล้วกันมันเป็นอีเวนต์อีกทางเรื่องหนึ่งชอบคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตแต่อยากดูกีฬาแล้วว่ามาสร้างแบบคือพ่อแม่แล้วกันเอาลูกๆมาดูก่อนเลย ก็คือสนุกมากวันนี้ฟุตบอลอย่างที่บอกใครที่ไม่ได้เป็น แฟนบอลอ่ะไม่มีปัญหาเลยแค่มาดูแค่มาอยู่ใน event sport เนาะให้มันเหมือนฝรั่งแล้วว่าฝรั่งอ่ะกีฬาอะไรเขาก็ไปเชียร์ แค่รู้สึกว่าทีมมันอยู่ใกล้บ้านเขา local มาง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คราวหน้าเราจะไปทำอะไรอีกก็ เดี๋ยวคอยดูเราอยากทำหลายอย่างเราจะผันตัวเองเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพไปเลยก็ได้อยากทำแบบคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็นะเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังผมมีเรื่องเยอะมากผมเป็นชายหนุ่มวัยกลางคนที่มีเรื่องเล่าเยอะมากก็เดี๋ยวไปดูกันดูกันเยอะๆแล้วกันทำให้ผมดังให้ได้นะทุกคนชาวอินเทอร์เน็ต ขอบคุณครับ